ดูยังไงก็ได้นะครับให้เหมือนนิ้วก็พอ
เราที่รถตุ๊กๆเมื่อกี้ใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็รั่วออกตรงนั้นหมดเฮียโอ้โห
แก้วกินได้
แก้วกินได้เฮียลองกัดทีดูดิ
โอเคครับ
น้ำตาลเหรอ เฮียฟอส
<laughs> ดีละ
จริงนะ
วัดอะดีละ
อ่ะซอมบี้ของซอมบี้
ได้อยู่นะ
มันนมใช่ไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BB Cooking และตอนนี้นะครับก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะครับพวกเราก็จะมาพาทุกคนทำ D.I.Y ขนมฮาโลวีนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับพวกเราก็จะใส่เจลาตินเข้าไปในน้ำร้อนนะครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
จริงไหมเนี่ย
หมดเลยของพวกเราใช้เป็นทั้งถุงกับ 225 ml ต่อไปนะครับพวกเราก็จะคนให้มันละลายเจลาตินละลายทั้งหมดนะครับ
พอเราคนเสร็จแล้ว พอมันเสร็จได้เข้าที่แล้วเราก็ดูดเข้าหลอดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ได้แล้วดู ทำทุกหลอดให้ครบ นะถ้ามีแม่พิมพ์อะไรเพิ่มก็ใส่ไปเถอะเพราะมันเยอะมาก
จะเป็นรูปอะไรก็ได้ถูกไหม
รูปอะไรก็ได้อันนี้เราจริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะครับไม่งั้นมันจะเหลือเยอะมากเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาไปแช่ทุกอย่างเลยนะครับ
ประมาณกี่นาทีครับหรือว่าจนกว่าจะเสร็จถูกไหม
ประมาณ 30 นาทีครับต่อไปนะครับพวกเราก็จะทำเป็นนิ้วคนนะครับนิ้วไม่หมดนิ้วไม่หมดก็จะแกะฟองดองสีครีมออกมานะครับ
อันนี้ต้องใช้อะไรบ้างครับเฮีย
ต้องใช้ฟองดองแล้วก็ช็อกโกแลตครับ
อ๋อนี่เป็นฟองดองสีเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือปั้นให้เป็นเหมือนนิ้วเราใช่ไหม
ใช่ปั้นให้เหมือนนิ้ว
มีซื้ออุปกรณ์แกะสลักมาด้วยใช่ไหม
ใช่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 
เอาไว้แบบว่าทำพวกลวดลายให้มันเหมือนนิ้วเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเอาไว้ทำอะไรเล็บเหรอ
เอาไว้ทำเล็บ
เล็บดำเลยใช่ไหม
เล็บดำเล็บดำเดี๋ยวได้ละเป็นรูป
เฮ้ยเฮียแล้วก็ทำลายใช่ไหม
แล้วก็ทำลาย
ทำลายให้มันเหมือนนิ้วหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ดูจากของเราว่านิ้วเป็นยังไงอันนี้คือกินได้ใช่ไหม
ๆกินได้ครับ
เราใช้อุปกรณ์พวกนี้เนาะ แบบเหลาๆให้มันแบบว่าเป็นมุมๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ติดให้มันเหมือนเล็บเฮ้ย เหมือนเหมือนกันนะเอ้นี่นิ้วอันแรกเรานะครับดูให้เป็นนิ้วนะ
ใช่ครับ ทำเป็นอันที่สองกัน
เราทำทั้งหมดกี่อันเฮีย
2 ถึง 3 อัน
แล้วหลังทำนิ้วเสร็จแล้วเราทำไงต่อ
แล้วก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs>
แต่ตอนนี้นะครับนิ้วแม่มด3อันของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูยังไงก็ได้นะครับให้เหมือนนิ้วก็พอ
ไหนลองเรียงกันเดี๋ยว แบบเหมือนมือมือมันเรียงยังไงแบบ
นี่ โอริโอเปล่าอย่างเดียวครับไม่ต้องเอาครีม
อ๋อคือร้านอันนี้คือเบเกอรี่มีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นโอริโอฝั่งโอริโอเนาะ
แล้วก็ต้องเอากระดาษแก้วกระดาษแก้วกระดาษเท่านั้นด้วย
แค่กระดาษเท่านั้นด้วย
แล้วก็ของตกแต่ง
ทั่วไปอะไรนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบใช่ไหม
ที่เกี่ยวกับฮาโลวีนครับเราก็จะมา melt ช็อกโกแลตกันนะครับเราต้องใช้น้ำนะครับให้เดือดก็คือห้ามให้ความร้อนมันผ่านช็อกโกแลตโดยตรงนะครับงั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ
อ่ะต้องเท
โอเค
ประมาณนี้เนาะ
ที่เรามาเสร็จแล้วนะครับเราต้องรีบเทเข้าไปในใส่แก้วกระดาษนะครับ พอพวกเราบนช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็จะต้องเอาเข้าไปในแช่ตู้เย็น และระหว่างพวกเรารอช็อกโกแลตเซตตัวนะครับเราก็จะมาทำสลามกินได้กันนะครับมีนมแป้งข้าวโพดกลิ่นอะไรก็ได้ตามชอบแล้วก็สีอะไรก็ได้ตามชอบครับ
อันนี้ก็คือกลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหมสีเขียว
ใช่ใช่
เราทำให้มันเหมือนคล้ายๆอ้วกของแบบซอมบี้หรือพวกผีใช่ไหม
อ้วก ใช่ใช่ใช่นมกับแป้งข้าวโพดขั้นตอนนี้นะครับค่อยๆคนตลอดเวลานะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นอย่างนั้นครับ
อันนี้คือเรา fail นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก่อนเราผสมลงไปเนี่ยเราต้องตีให้นมกับแป้งข้าวโพดเข้ากันก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เราก็ขวนอย่างนี้ให้มันจะเริ่มเป็นเนื้อให้มันเนื้อแบบเนียนๆอย่างนี้แล้ว
ใช่
เรื่อยๆเดี๋ยวได้ยัง
ยัง มันจะเหลวมากเลยกลิ่นรสสตรอเบอรี่ สีอย่างนี้แหละ
ใครอ้วกยัง
พาสเทลพาสเทล
ใบเตยใบเตยเนี่ยนะ เดี๋ยวถ้าเฮียอยากให้เหมือนอ้วกซอมบี้จริงก็คือใส่อีกหน่อยด้วย
นี่ไงโอซอมบี้ถูกแล้ว
นี่ก็ดีนะ
สีอย่างนี้แหละโอเคละ อ้วกซอมบี้ของพวกเราก็เสร็จแล้วนะครับ
แต่ใช้เวลานานนะขั้นตอนนี้
นานมากเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะมาทำบ้านแม่มดกันนะครับ
ทำด้วยอะไรครับ
ทำด้วยคุกกี้
หรือบิสกิตใช่ไหม
บิสกิต
คือเราจะทำโค้งขึ้นมาก่อนถูกไหม
ใช่
แล้วเราค่อยใช้อะไรเชื่อม
ช็อกโกแลตมาเชื่อม
เป็นตัวเชื่อมเนาะ
เดี๋ยวมาเริ่มทำบ้านแม่มดกันเลยครับเอาช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนะครับแล้วก็มาปาด
ไม่ต้องเยอะนะทำเหมือนทาปูนใช่ไหม
ใช่ทาปูนทาปูนปาดปาด
ซีเมนต์
ติดกัน
เฮ้ย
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 ไปไม่ได้นะ อันนี้บอกเลยไม่ได้ลองก่อนนะผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่
โอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวมาลองเราทำกันดูก่อนเดี๋ยวทอเสร็จแล้วเรามาดูกัน
ชั้นแรกเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว
ดูข้างในนะข้างในนี่คือเราฉาบเป็นปูนนะอันนี้เป็นบ้านแบบว่าแบบเขาเรียกว่าบ้านแบบเหมือนสร้างจากดินเหนียว
ปูนเต็มพื้น
เดี๋ยวเราไปแช่ก่อนนะให้มันเซ็ตตัวก่อน
บ้านแบบปูนเต็มพื้น
ให้มันเซ็ตตัวก่อนใช่ไหม
ครับเดี๋ยวไปให้มันเซ็ตตัวขนมต่อไปที่พวกเราจะทำก็คือกระจกกินได้นะครับ
หรือว่าเรียกภาษาอังกฤษว่า
Edible glass
ครั้งนี้นะครับพวกเราก็จะให้เชฟภูกิจทำนะครับ
มีใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
ใช้น้ำตาลกับความร้อน
แล้วก็ใส่พิมพ์หาพิมพ์ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ ถาดพิมพ์อันไหนก็ได้
ก็คือถ้าเราอยากได้พิมพ์เป็นอะไรก็คือหาถาดพิมพ์แบบนั้น
ใช่แต่ว่า เราควรเป็นพลาสติก เพราะว่าถ้าเราไม่ใช่พลาสติกมันจะแกะยาก
พลาสติกหรือยางก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราก็มาเมลน้ำตาลอยู่ หลังจากที่เราละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่พิมพ์ของเรา
ต้องทิ้งให้มัน หายเย็นสักแป๊บใช่ไหมแต่อย่าให้มันเกินไปว่ามันจะติดกระทะใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมคิดว่าต้องโปะ
เฮียนี่คืออะไรนี่คือชั้นแรกแล้วใช่ไหม
ใช่ชั้นแรกเสร็จแล้ว
ที่เราเชื่อกันสุดท้ายเป็นไงนี่ทุกคนดู
ได้เป็นไงแข็งมาเลยแต่ตอนนี้นะครับพวกเราก็จะทำหลุมศพต่อนะครับนี่ที่แช่แข็งเอาไว้แล้วนะครับ
ที่ทำเป็นช็อกโกแลตเทไปในกลวยใช่ไหม
ที่ทำเป็นช็อกโกแลตเทในครัวตัด แล้วก็
มันจะแตกไหมเนี่ย
ดึงเห็นไหมไม่แตก
เฮ้ย
อ้าวแตก
ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้เอาให้มันตั้งได้ก็พอแล้วแกะมาแล้วเหลือหลุมศพแค่นี้ไงนี่ไงเป็นหลุมศพก็ได้ไง
เออใช่ใช่ เอ้ยอย่างน้อยก็เหลือมา
แล้วทำไงต่อ
ดิน
อ๋อดินหลุมศพเหรอ
ใช่ดินข้าวถุงไปให้พอประมาณนะครับ ของเราก็จะประมาณนี้
เอาเข้าไปทุบใช่ไหม
เอาเข้าไปทุบ
ให้ละเอียดก็คือจะจำลองว่าเป็นดินฝังศพใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่จำลองดิน
นี่เราจะเอาดินเจ็ดป่าช้านะครับ ใส่ลงไปในถุงซิปล็อก เฮ้ยนี่ดินจริงวะเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเหรอ
กินได้
อันนี้ ละเอียดขนาดนี้คือใช้มือทุบเหรอ
มั้ง
เราที่เราทุบๆเมื่อกี้ใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็รั่วออกตรงนั้นหมดเฮียโอ้โห คุกฝุ่นแล้วตอนนี้เละเทะไปหมด ยางเล่นอีก
และของทั้งหมดตอนนี้ก็สำเร็จหมดแล้วนะครับ
นี่คืออะไรจะทำแต่ยาก่อน
บ้านไม่หมดนะครับ
หรือบ้านบิสกิตใช่ไหม
แก้วกินได้
แก้วกินได้เฮียลองกัดทีนึงดิลองกัดนิดนึง
โอเคครับ
ฟังเสียงแก้วนะ น้ำตาหลุ เอาเรียกก่อน
กินได้จริงๆเหรอ
นี่บ้าน แล้วเสร็จปุ๊บบ้านเราก็ต้องมีอะไร มีอะไร มีสุสานนี่สุสานนี่
บ้านมีนิ้วนี่เอานิ้วโยนเข้าไปในบ้านไป
สุสานนี่
กินไม่ได้
นี่ ป้ายหลุมศพ
ป้ายหลุมศพมันต้องอันนี้ต้องอันนี้
โอ้ยน้อยไปนี่ป้ายหลุมศพ
โอ้ยโอเคมา
นี่มันต้องวางไว้อย่างเงี้ยป้ายแบบ
กิน กินมากินกินกินกัน
ไปเร็วๆอุ้ย แล้วเอาก่อน หลุมศพแตกเฮียจับก่อนเฮียจับก่อน
แตกแล้ว
ไปไงไปไงไปไงเราไปชิมอะไรต่อ
มา
อ้วกอ้วกเดี๋ยวคนละคำ
ไม่ไม่
นิดนึงนิดนึง
ไม่ไม่
อันนี้นี่นี่นี่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เอา
อ่ะน้องชิมไหม
นิดเดียว
อ่ะน้องอยู่ในกล้องอ่ะเฮียไม่กล้าเฮียป๊อต
ดีละพอดอะดีละ
นะ ไปซอมบี้ของซอมบี้
ได้อยู่นะ
มันนมใช่ไหม
ใช่
เออ
ไม่กิน
มันแค่สีมันทำให้ดูแปลว่าเราประสบความสำเร็จนะเนี่ย
จืดอ่ะ
เนี่ย
มันจะหวานขนาด
ทีเล็บแม่มดกัดกันนะกัดเท่าที่ได้นะถ้ามันแข็งมากไม่ต้องกัดได้ไหม
แข็ง
เฮ้ยก็ได้นี่
แข็ง
ไหนลองขอลองชิมหน่อย
หวานมาก
กัดกินก่อนกับช็อกโกแลตว่าอร่อยป่ะลองกินได้ว่ามันยังกรอบอยู่ว่าบิสกิตอ่ะ
อืม
ก็ยังกรอบอยู่นะ
อืม
เนี่ยกินดิเลย เป็นไง
เอ้ย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ยคลิปนี้เป็นไงเฮียใช้เวลานานไหม
4 ชั่วโมง
เนาะ ยังไม่ลงซื้อของนะ แต่ถามว่า มันทำตามได้ง่ายไหมเฮียว่าง่ายไหม ง่ายบางอย่าง
ง่ายบางอย่างสำหรับคลิป D.I.Y Halloween ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะครับขอให้มีความสุขในวันฮาโลวีนนะครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับบ๊ายบาย